ค่ะ
สวัสดีครับ
Merry Christmas
ครับผม Merry Christmas ฮะ
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas
Very hot today
Yeah.
เป็นไงคะโอ้โหคนเยอะมากแฟนคลับมากมาที่นี่กันเลย
ครับก็ถือว่าอุ่นใจกันเลยทีเดียวที่มีแฟนคลับมาให้ความร่วมมือกับพวกเราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ยิ่งวันนี้เป็นกิจกรรมของทาง AIS Playground ด้วยแล้วก็รู้สึกว่า มันพอมีคนมาแบบให้การตอบรับแล้วก็มาให้กำลังใจเราแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะแบบชุดเนาะร้อนไหมคะ
ร้อนละอุใช่ฮะ
ร้อนค่ะแพ้ยังไม่ทันร้อนเท่าไหร่แต่ว่าผู้ชายสองคนนี้น่าจะร้อนหนัก
นี่สกายนี่แข็งอยู่เลยเนี่ย
ฮะก็ร้อนฮะแต่ก็
อะไร อะไรแข่งคะ
พอแข็งมันร้อนมาก
อ๋อ
โอ้ยฮะ
ค่ะ
ก็ร้อนฮะแต่สนุกฮะกิจกรรมที่นี่สนุกหลายๆกิจกรรมเลยฮะทั้งแบบอุ่นใจ adventure หรือว่า Crazy Dance ฮะสนุกมากฮะ
คริสต์มาสบ้างมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสบ้างไหมคะแบบได้ของขวัญหรือแบบอันนู้นอันนี้
ครับ ตอนเด็กผมเคยคิดว่าแบบว่าถ้าเกิดเอาถุงเท้าไปแขวนแล้วเนี่ยจะมีของขวัญอยู่ข้างในถุงเท้าปรากฏตื่นเช้ามาผมรีบวิ่งไปดูถุงเท้าเลยฮะ
ค่ะ มีอะไรไหมคะ
เปิดมาปุ๊บมีถุงเท้าเปล่าอีกคู่หนึ่งของแม่ มาเก็บไว้เป็นคู่โดนลูกหาไม่เจอใช่ใช่
ค่ะ
ใช่แพรก็เคยเมื่อก่อนแบบชอบตั้งต้นคริสต์มาสที่บ้านแบบต้นคริสต์มาสปลอมก็คิดว่าแบบตื่นเช้ามาจะมีของขวัญ
ปรากฏ
ก็มีแต่ว่าเป็นแบบเหมือนของขวัญแบบที่เราห่อเอง <laughs> เจอเป็นพ็อปข้างในแบบว่างเปล่าอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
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 ฮะก็ของผมก็มีบ้างครับแบบว่ารอจนถึงแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยซันตาคลอสเมื่อไหร่จะมานะ
ได้ค่ะ
<laughs> ใช่
อันนี้เรื่องจริงรอจริงเหรอ
ก็เคยมีรอแบบแต่แบบนอนแล้วอะนอนรอแบบไม่มาสักทีบ้านเราก็ไม่มีปล่องไฟนี่หว่า
เข้ายังไงวะ
ความเชื่อเนาะ
ใช่ฮะ
ค่ะก็มาส่งความสุขที่นี่กันได้ยาวไปจนถึงปีใหม่เลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ชวนเลยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะจริงๆแล้วผมว่า เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่า give and take เหมือนว่าเราให้แล้วก็ส่งให้กันอะไรเงี้ยฮะเราทั้งแบบว่าอาจจะไม่มีของขวัญที่จะมอบให้กันอาจจะเป็นแบบการมอบความรักให้คนที่เรารักก็ได้หรือว่ากลับไปหาครอบครัวอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวสั่งอาหารหรือว่าทำกับข้าวกินด้วยกันก็เป็นมีความสุขอีกแบบหนึ่งครับผมก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 ธันวาก็ที่ลานแห่งนี้นะฮะยังจะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆเลยครับสามารถมาร่วมสนุกกันได้แล้วก็วันที่1เนี่ย วันที่31เนี่ยก็คือปีใหม่เขาดาวที่นี่ใช่ไหมทาง AIS ก็จัดกิจกรรมยังมีดาราศิลปินอีกมากกว่า30ชีวิตเลยก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้ครับผม
ใช่
ค่ะก็มาถ่ายรูปกันที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็เรียกได้ว่าใครไม่มีที่ไปหรือว่ายังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนดีเนี่ยเขาทางเราเนี่ยก็ได้ปิดถนนเลยค่ะก็สามารถมาเขาดาวน์ที่นี่ได้ใช่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะส่วนคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะนี่เป็นสาวแล้วเย้
โอ้โห
สาวด้วยดูมา
แถวแตกกันหมดเลยค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมก็
<laughs>
ครับมันเป็นคอนเสิร์ตที่ครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้พวกเราก็แบบว่าตั้งใจฮะแล้วก็แบบพอผลตอบรับมันออกมาที่แบบมีคนชมว่าแบบพวกเราก็แบบว่า
เป็นสาวแล้ว
ออกมาดีใช่ออกมาเป็นสาวแล้วตอนแรกไม่คิดเลยว่าดาราฮอร์โมนเนี่ยจะออกมาเป็นสาวได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะเราก็รู้สึกดีใจเพราะว่าสิ่งที่ทุ่มเทกับมันเนี่ยเนาะเราก็แบบไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตที่
ค่ะ
Impact เลยมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสได้ผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มาครับผม
ค่ะส่วนนี้ก็เป็นหนุ่มแบบ
เป็นหนุ่มใช่สลับเพศกัน
ใช่ใช่
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะสำหรับพวกแพรรู้สึกว่า ทำไมแบบผู้ชายเป็นผู้หญิงมันง่ายแพรผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชายมันยากเนาะ ใช่ <laughs> ใช่พวกหนูรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าก็ดีใจที่แบบทุกคนมาร่วมแบบ มอบความสุขกับเราแล้วเราก็มอบความสุขกลับไปค่ะ
ครับผม
แต่สกายก็จะแบบหนักมากเหมือนกันเนาะ
อะไรคอนเสิร์ตนะฮะ
ใช่
เติร์ดบิด
โอ้ยใช่ครับมีคนแคปเยอะมากไอ้ท่าน <laughs> ใช่
มาเต็ม
ตอนกลับไปนี่ปิดโซเชียลทุกอย่าง <laughs> ไม่อยากดู
สรุปใช่ไหมคะใช่ไม่ใช่
ใช่สิ <laughs> ใช่
<laughs>
ขอบคุณแฟนๆ GTS หน่อยค่ะก็มีแบบดราม่าตอนท้ายแบบน้ำตาอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณแฟนๆที่เชียร์กัน
ครับ ก็อยากจะขอบคุณถึงแฟนๆ GTS นะฮะทั้งคนที่ไปเชียร์ถึง Impact ด้วยหรือว่าคนที่คอยติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆหรือว่าคนที่คอยติดตามผลงานแฟนๆทุกคนนะฮะก็อยากจะขอบคุณถึงแม้ว่าแบบคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายแล้วกันก็ยังอยากจะให้แฟนๆทุกคนรวมถึงพวกเราเนี่ยก็ยังจะทุ้มอยู่ในใจแล้วก็ยังไม่อยากให้ลืมกันนะฮะถ้าเกิดคิดถึงกันก็สามารถแบบติดตามผลงานเก่าๆของพวกเราได้แล้วก็คือพวกเรายังไงก็ต้องแบบพอเจอเรื่องราวแบบนี้เราก็ต้องมีการดำเนินหน้าต่อไปอยู่แล้วยังต้องแบบว่าทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นพัฒนาตัวเองเพื่องานต่อๆไปหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานอาจจะแบบว่าภายใต้ชื่ออื่นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยฮะก็อยากจะให้แฟนๆเนี่ยรอติดตามกันนะฮะว่าปีหน้าเนี่ยฟ้าใหม่จะเป็นไงอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามากับพวกเราก็ได้แล้วพวกเราก็สัญญาว่าจะพัฒนาฝีมือแล้วก็ตั้งใจทำผลงานที่เข้ามาเนี่ยให้ดีที่สุดสำหรับแฟนๆทุกคนครับ
เช่นเดียวกันเนาะเราเด็ก
ค่ะ
ครับ
รุ่นใหม่สู้เหมือนกัน
ใช่ฮะเราก็จะสู้ต่อไปฮะก็ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เปลี่ยนสีผมตอนไหนคะอยากรู้ว่า
เปลี่ยนตอนคอนเสิร์ตค่ะ
จะเปลี่ยนกลับอ่ะ
อ๋อจะเปลี่ยนกลับยังไม่มีเดี๋ยวรอไปเที่ยวกลับมาก่อนค่ะใช่
ขอบคุณสกาย